បានច្រើន
ถอนถั่วหน้าบ้านกันนะคะวันนี้ เม็ดใหญ่ๆเลย แต่ว่า ต้นหนึ่งมันไม่ค่อยเยอะเหมือนหลังบ้านค่ะ เพราะว่าดินมันแน่นเกินไป
เปลี่ยนเปลี่ยน
แล้วก็โดนฝนด้วย ฝน ฝนและน้ำท่วม
ดินมันไม่ร่วนถั่วมันก็เลยไม่ค่อยมีดูหนู
โอ้ย เม็ดใหญ่ๆ ใหญ่กว่าหน้า เอ้ย ใหญ่กว่าหลังบ้านมาก เต็มเม็ดเต็มหน่วย
นอกดอกเนื้อจุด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 มาเนี่ยจุดหินนะนี่แหละ
ปลูกไม่เยอะ ปลูกหน้าบ้านแค่พอได้กิน ไม่ต้องซื้อ ถอนแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันร่มแค่นี้เอาไว้ถอนตอนเย็นต่อนะคะ มีทั้งหญ้า มีทั้งถั่วเลย ถอนแค่พอต้มกินก่อน จะแกะให้ดูอันนี้มันมีรากงอกแล้ว มันแก่เต็มที่แล้วนะคะเนี่ยไปต้มกินก่อน